สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กมาอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้เป็นเมนูไก่กันบ้าง ทานหมูเบื่อละ ก็จะเป็นนี่ครับ ไก่ผัดตะไคร้ อันนี้จะเป็นส่วนสะโพก ที่ไม่มีขาครับ คือสะโพกเหมือนที่เขาเอามาทอดขาย อันนี้ผมซื้อมาสองชิ้นใหญ่ๆ ก็ ประมาณสัก สามสี่ขีดนะ โดยประมาณก็สองชิ้นนะฮะหลักๆ แล้วก็อันนี้เป็นตะไคร้ ประมาณสองต้น ผมเอามาซอย ต้นไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นัก ใบมะกรูด สี่ห้า ใบนะครับ เด็ดเอาแต่ใบมัน พริกกระเทียมประมาณหนึ่งถ้วย หรือหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะฮะ ซอสหอยนางรม อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว น้ำปลานะครับ พริกไทยป่น โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เดี๋ยวผมเปิดก่อน เลือกไปโหมดผัดนะครับ ก็ใช้เบอร์สองหลักๆ ไฟจะค่อนข้างแรงเบอร์สอง ก็เริ่มจากน้ำมันเลยครับ ประมาณเดิมหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่เยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวเมนูนี้เราจะมีใส่น้ำด้วย กระเทียมนะครับ ที่เราโขลกเอาไว้ ก็ผัดจนเหลืองนะครับ มันจะหอมนิดนึง ตอนนี้มาละ ตามด้วยไก่นะครับ ที่เราสับไว้เลย ถ้าเราไปซื้อไก่ที่ตลาดนะครับ เราบอก แม่ค้าให้เขาสับให้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยไปทีไรเขารู้เลยว่าต้องสับให้ เพราะว่า เวลาเราพักอยู่คอนโดการที่เราจะมาสับมันลำบาก เราไม่มีมีดใหญ่ขนาดนั้น นี่นะครับ ก็ผัด คือไก่ถ้ามันมีกระดูกมันจะ ผมว่าถ้าไก่มีกระดูกแล้วก็หนังด้วย มัน มันค่อนข้างอร่อยเวลามาผัดกับพริกอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับ พอไก่เราเริ่มสุกกันแบบนี้ผมจะเติมน้ำครับ เพื่อเคี่ยวไก่สักนิดนึง แล้วก็เร่งไฟ คราวนี้เราก็จะ ตั้งไก่จนมันสุกนะครับนะฮะมันยังไม่สุกดี ครับตอนนี้เราก็ เคี่ยวไก่จนมันสุกแล้วนะครับสังเกตว่าถ้าเราใช้ไก่ส่วนนี้มันจะมีมันออกมาด้วยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบมันนี่ แนะนำให้เป็นอกไก่ล้วนนะครับแต่ อย่างว่านะความอร่อยมันจะเป็นไก่ติดหนังเนี่ยมันจะอร่อยกว่า ก็ส่วนนี้เดี๋ยวเราเบาไฟไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดือดเกินไป เราจะใส่ ตะไคร้นะครับที่เราซอยเอาไว้ ไว้ผัด เหตุที่ใส่ตะไคร้ที่หลังเพราะว่า เราต้องเคี่ยวไก่อะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ไก่มันมีกลิ่นขมติดไปด้วยรสขมของตะไคร้ถ้าเคี่ยวนานเกินนะฮะแล้วก็มันจะหมดความหอม เราจะมาเคี่ยวในช่วงท้ายสักนิดนึงให้มันมีความหอมติด หลังจากนี้เราก็จะปรุงรสนะครับเริ่มจาก น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ ผัดให้เข้ากัน มาแล้วทั้งกลิ่นและสีสัน เพื่อนๆอาจจะใช้ซีอิ๊วดำเพิ่มไปด้วยก็ได้นะครับถ้าอยากให้สีสันมันสวย หรือถ้าใครติดหวานอย่างผมก็เติมน้ำตาลไปนิดนึงแต่วันนี้ขอไม่เติมแล้วกัน แต่ได้รสชาติแบบ original เลย หลังจากที่เราปรุงรสแล้วนะครับเราก็จะ ใส่พริกไทยป่นนิดนึง หอมๆมันฉุนดีผมชอบ นี่ครับหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดที่ฉีกไว้ แล้วก็ผัดต่ออีกสักครู่หนึ่งจนใบมะกรูดมันสลดไปกับความร้อนนะครับแล้วมันจะมีกลิ่นหอมออกมา หอมมาก เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จ ไก่ผัดตะไคร้ในแบบของนายต้มโจ๊กง่ายๆไม่ยุ่งยากฉุนตอนผัดพริกนิดหน่อย ก็เพื่อนๆลองทำทานดูครับส่วนผสมเดี๋ยวผมเขียนใต้คลิปเหมือนเดิมเหมือนเคยเลย วันนี้ก็เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนหอมยั่วใจเหลือเกิน ก็อย่าลืมกดติดตามโจ๊กด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ